อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทย ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เช้านี้สำหรับใครที่มีปัญหาต้นขาใหญ่ ต้นแขนล่ำ ผิวคล้ำ แต่งตัวยังไงก็ไม่สวย หมดกังวลไปได้เลยครับ เพราะวันนี้เราจะพบกับสุดยอดทัวร์นาเมนต์แก้ไขข้อบกพร่อง ที่ทำให้คุณดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้าแบบเซโนศัลยกรรมเลยทีเดียวนะฮะ จากสุดยอดผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับบุคลิกภาพคนไทยคนแรก ที่ได้รับการการันตีจากประเทศอังกฤษ อยากรู้ว่าจะสุดยอดขนาดไหนติดตามได้ในเช้าดูวูดดี้ครับ พี่น้องชาวไทยครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้นอนฮะ เดี๋ยวเขาจะมาบอกว่าเพราะอะไรติดตามได้กับวูดดี้ครับ ครับ
ง่วงจริง อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยใช่แล้วครับขวัญไม่ได้นอนนะฮะมาค่ำคืนนี้เดี๋ยวจะบอกที่มาที่ไปว่าเพราะอะไรนะครับเช้าวันใหม่ครับวันพุธที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะเช้านี้จัดรายการไปต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าอาจจะเบลอหรือพูดงงๆนิดหน่อยบางคนที่ดูทางบ้านจะบอกว่าจริงเขาพูดงงๆทุกวันอ่ะคืออย่างนี้ <laughs> เช้านี้คือเมื่อเมื่อคืนนี้จะบอกว่าผมได้มีโอกาสไปถ่ายเกิดมาคุยนะครับคุณผู้ชม เป็นครั้งแรก ที่ถ่ายรายการเกิดมาคุยและ รู้สึก ขนหูหัวลุกนะครับและรู้สึกเสียวไส้ที่สุดเท่าที่เคยทำมาแขกรับเชิญของเราก็คือพิธีกรสุดฮอตป๋องกพลนะคนเห็นผีหรือว่าป๋องเดอะช็อคเนี่ย ซึ่งบรรยากาศในการพูดคุยกันเนี่ยทางพี่ป๋องเองเนี่ยเป็นคนเลือกนะครับเป็นโครงการที่ เฮี้ยนที่สุดในกรุงเทพมหานครนะฮะแต่ที่ที่ที่ทำให้ผมช็อกมากก็คือว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเขามีการท้าให้วอดอเนี่ยเข้าไปสำรวจโครงการร้างนะฮะในถนนเส้นหนึ่งยังไม่บอกว่าที่ไหนละกันนะฮะซึ่งมันจะมีทางโค้งอยู่หน้าโครงการและปรากฏว่ามีปุ๊บมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดเวลาที่นั่นนะฮะจนเขาว่ากันว่าว่ากันว่ามีวิญญาณอาศัยอยู่ในโครงการนั้นเนี่ยเป็นสิบเป็นสิบนะฮะเป็นการถ่ายทำที่ เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าต้องดูเองนะครับคือวันอาทิตย์นี้แต่ขอบอกอย่างเดียวว่า ว่าไม่เคยถ่ายทำรายการไหนและรู้สึกน่ากลัวขนาดนี้มาก่อนไม่เคยคิดว่าจะถ่ายรายการผีด้วยซ้ำไปอะไรแบบนี้ในชีวิตพอไปลองเข้าแล้วจริงๆแล้วเราก็อืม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 อ่ะ ดังนั้นเมื่อคืนนี้พอกลับบ้านไปจะบอกว่า ล้างหน้าเป็นครั้งแรกที่ล้างหน้าไม่เต็มหน้า อย่างนี้เอาสบู่มาพอกหน้าแล้วก็ปิดตรงขอบตา เคยเป็นไหมคุณผู้ชมเวลาเราดูหนังผีอย่างเงี้ยใช่ไหมเราสระผมไปเนี่ยแล้วผมพยายามสระผมแล้วไม่ให้แบบฟองสบู่นี่มันตกใส่หน้าสระอย่างนี้เอ่ยสระอย่างนี้เอ่ยและที่สำคัญที่สุดเวลาเราเราเราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแบบ เป็นอย่างนี้ทั้งคืนเออโทษทีตอนอาบน้ำ แล้วนอนไม่ได้จริงๆมันต่อยอดไปเยอะคือมันจินตนาการไปเองหรือเปล่านะฮะก็ยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้ประสิทธิภาพในการจัดรายการอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องขอขอโทษจริงๆนะคุณผู้ชมจะพยายามอย่างเต็มที่เพราะว่าตอนนี้เช้านี้เนี่ยเราจัดขึ้นมา ให้พิเศษนะครับสำหรับทุกๆท่านซึ่งรู้สึกว่าไม่มั่นใจในสภาพของตัวเองไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำการเดินการย่างการเหินหรือหน้าตาหรือหรืออาจจะรู้สึกว่าเราดำไปไหมหรือว่าเราอ้วนไปไหม วันนี้เนี่ยผมได้เชิญกูรูนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ การแต่งกายการปรับบุคลิกนะฮะซึ่งจะบอกว่า เขาได้จบนะฮะมาจากคอร์สที่เรียกได้ว่าสุดยอดเลยสุดยอดเลยแถวหน้าของโลกเลยดังนั้นเช้าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโฉมตัวเองให้คุณรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นนะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับแขกของผมข้างนอกหน่อยดีกว่านะครับหลายคนด้วยกัน นี่คือ สาวๆนะครับสาวๆที่สมัครนะฮะเข้ามายังโครงการเราส่งจดหมายเข้ามาอีเมลเข้ามาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเปลี่ยนลุคเหลือเกินเช้าวันนี้นะฮะเราจะอบรมเขากับคอร์สพิเศษโดยคุณ weena ทองแถมนะครับ Style and Personality Guru ด้วยอ่ะมาเข้าเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับแปดโมงเช้าหกนาทีแล้วล่าสุดเนี่ยท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยตอนนี้ประกาศเป็นที่เรียบร้อยนะครับบอกว่า จะให้นะฮะสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์ทุกคนเนี่ยมี Twitter มี Facebook ก็คือเขาพยายามที่จะกระตุ้นเนี่ยให้ทางสสเนี่ยนะฮะมีการ เรียกได้ว่าออกความคิดเห็นหรือว่ามีการตอบคำถามสำหรับประชาชนมากขึ้นนะครับผ่านทางโซเชียลมีเดียหรือว่าสื่อออนไลน์เครือข่ายนะสังคมออนไลน์นั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดีหรือว่า Twitter ก็ดีถ้าสังเกตแล้วเนี่ยมีหลายคนนะฮะในพรรคประชาธิปัตย์ที่มี Twitter แล้วหรือว่ามีหน้า Facebook แล้วอย่างเช่นท่านนายกอภิสิทธิ์เป็นต้นนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคุณกรณ์จติกาวนิชใช่ไหมฮะแล้วก็ยังมีหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรคุณอภิรักษ์โกศโยธินนะฮะแต่ละท่านจริงๆแล้วเล่น Twitter มาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันเล่นเล่น Facebook แล้วก็เล่น Twitter อ่ะอธิบายหน่อยดีกว่านะฮะพี่ป้านะอาบางคนที่อาจจะยังไม่ทราบนะครับ อินเทอร์เน็ตเรารู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับมันคือโลกซึ่งคุณเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะฮะสองอีเมลก็พอจะรู้แล้วทุกวันนี้บางคนไม่ส่งจดหมายแล้วไม่ส่งไปรษณียบัตรใช้อีเมลกันแทนแต่ เอาในแง่ของ Facebook ดีกว่านะฮะก็เป็นหน้าซึ่งคุณสามารถที่จะเรียกได้ว่าเป็นหน้าของคุณนี่แหละคุณสามารถจะใส่ข้อความได้ว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงโสดหรือไม่โสดนะฮะส่วน Twitter ซึ่งคุณอาจจะได้ยินบ่อยครั้งที่เขาพูดกันในสื่อเนี่ย Twitter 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 มันคืออะไรเนี่ยมันคืออย่างนี้ฮะมันคือหน้าซึ่งคุณเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไปใส่ข้อความไปว่าคุณทำอะไรอยู่เช่นอย่างวูดดี้ก็อาจจะบอกว่านั่งอยู่บนส้วมอะไรเงี้ยหรือว่า <laughs> จัดรายการอยู่ซึ่ง จะมี follower หรือผู้ติดตามเนี่ยเข้ามาดูหน้าของคุณ แล้วก็ดูว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ฟังแล้วคุณอาจจะตั้งคำถามว่ามันมีเพื่ออะไรแต่ผมจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการอัปเดตข่าวสารข้อมูลผ่านทาง Twitter หรือ Facebook เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่จำเป็นมากจริงๆ คุณคิดว่าหนังสือพิมพ์หรือแม้กระทั่งทีวีอย่างนี้ดีกว่ามันเร็วแล้ว แต่สื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะ Twitter เนี่ยเขาจะมีการอัปเดตข่าวเขาไวมากไวมากๆ ดังนั้นเนี่ยผมขอแนะนำหน่อยดีกว่านะครับหลายๆท่านเนี่ย อย่าให้ตกเทรนด์เด็ดขาด สมัยก่อนผมจำได้เลยแม่ผม มือถือใช้ทำไมโอ้ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องใช้ไม่จะไม่ใช้ ห้าปีผ่านไปก็ต้องใช้มันจำเป็นนะครับอีเมลหลายคนบอกว่าอย่าสมัครเลยนะครับแต่หลังๆผมก็เห็นว่าทางญาติของผมเนี่ยอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ ใช้อีเมลกัน แล้วเขาบอกมันง่ายมาก Twitter กับ Facebook เนี่ยผมขอแนะนำนะครับทุกๆท่าน ซึ่งอาจจะบอกว่าโอ้ยอย่าเลยขี้เกียจหรือว่าสมัครไม่เป็น วัยรุ่นนะหรือว่าผู้ใหญ่ที่อายุประมาณผมก็วัยรุ่นแหละวัยรุ่นตอนปลายมากเลยนะฮะ ก็ฉาบแรงไปไหมครับเช้านี้วัยรุ่นตอนปลายมากเนี่ยนะฮะก็สามารถจะปรึกษาเพื่อนๆได้ ผมเชื่อว่าคุณจะต้องมีเพื่อนที่เล่นเป็นถามเขาว่าทำยังไง ส่วนคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเนี่ยถามคุณลูกนะฮะจะบอกว่าคุณลูกทุกคนเนี่ยหรือว่าคุณหลานเนี่ยเขาเล่นเป็นนะฮะถามเขาว่าสมัครยังไงแล้วคุณจะรู้ว่ามันจะช่วยนะในการอัปเดตข่าวสารสำหรับตัวคุณเป็นอย่างมากนะอ่ะพูดถึงเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ที่เขามีการอัปเดตแล้วผมก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าคุณชวนซึ่งยังไม่มี account เนี่ยนะยังไม่ทางการยังไม่มียังไม่ได้สมัครสมาชิกของ Twitter อย่างเงี้ยถ้าเขาจะอัปเดตนะฮะสถานภาพหรือไม่สถานภาพสิเรารู้ว่าเขาแต่งหรือไม่แต่งแล้วนะฮะแต่ว่าอัปเดตเรื่องราวของชีวิตของเขาหรือว่าเขาจะบอกอะไรกับใครเนี่ยเขาน่าจะพูดประมาณไหน ผมว่าเขาน่าจะพูดกับน้องปลื้มก็ได้นะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็น รองโฆษกกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย คุณชวนเนี่ยอาจจะโพสต์ประมาณเหมือนกับว่าผมยังไม่ได้รับเรื่องนะครับปลื้ม ผมยังไม่รู้เรื่องนะครับน้องปลื้มน้องปลื้มกินข้าวหรือยังกลับบ้านหรือยังอ่ะไม่แน่อยากให้ท่านชวนลองเล่นดูจริงๆอยากจะรู้ว่าท่านจะโพสต์ว่าอะไรนะฮะ อ่าอ่ะมาถึงเรื่องสำคัญ ที่มาของรายการของเราในเช้าวันนี้ว่าทำไมเราถึงเชิญนะครับสาวๆมาเต็มสตูดิโอไปหมดเลยก็คือว่า ผมจำได้ว่าสมัยก่อน วูดดี้เนี่ยจะน้ำหนักมากกว่านี้คือประมาณแปดสิบกิโลด้วยกันแล้วก็ถูกตอกย้ำเมื่อคืนเพราะว่ามีทีมงานบอกว่าเนี่ยเขาได้ดูช่องช่องหนึ่งเนี่ยแล้วเขามีการนำเอารายการเทปเทปรายการสารแนเนี่ยของพี่วิลลี่อ่าสารแนโชว์อ่ะนั่งยางโชว์โทษทีนั่งยางโชว์ที่เคยออกอากาศทางช่องสามเนี่ยมาออกอากาศมา rerun ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมตกใจมากเมื่อเขาส่งภาพที่เขาถ่ายในทีวีมาให้ผมดู คุณผู้ชมจะช็อกเหมือนกันดูภาพนี้ ดูภาพนี้ ดูภาพนี้อ่ะเอางี้ดีกว่าเป็นภาพซึ่งผมเห็นและผม ผมตกใจมากว่าผมเคยมีสภาพแบบนั้น คือเราไม่คิดว่าเราเคยมีร่างกายแบบนั้น แล้วมันดูแล้วมันรู้สึกว่ามันโอ้โหไม่ไหว เรามีภาพหรือเปล่าฮะเรามีภาพไหมเอ่ยเรามีภาพเดี๋ยวภาพมันจะขึ้นมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะฮะเผอิญว่า อ่ะจะบอกว่าภาพนี้เขาบอกก่อนว่ามันประมาณสักเจ็ดปีที่แล้ว เจ็ดแปดปีที่แล้วด้วยกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านจะถามแล้วล่ะครับทีมงานนะว่าภาพจะมาหรือยังจะได้ดูไหมเอ่ยมีไหมมีไหม มีแล้วอยู่ไหน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ก็อาจจะหลับอยู่นะฮะทีมงานข้างในพร้อมเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวขึ้นมาแล้วกันนะคือผมอ้วนมากครับคุณผู้ชมคือเราบวมมากตอนนั้นแต่ว่าผมยังรู้สึกมั่นใจในการจัดรายการนะครับวิทยุหรือว่าทีวีก็ตามอ่ะนี่ดูโอ้ my god พระเจ้าจอร์จ มันไม่ยอดเลยนะครับคือแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอ้วนนะเรารู้สึกว่าเราก็โอเคเราอยู่ในวงการแล้วก็พยายามแต่งตัวให้ดีนั่นคือแต่งตัวดีที่สุดแล้วนะครับนั่นคือสมัยก่อนนะคือแต่งตัวดีแล้ว แต่ว่าหลังๆเนี่ยก็เลยเริ่มปรับการแต่งตัว เลยเริ่มพยายามควบคุมน้ำหนักมากขึ้นมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะคุณผู้ชม จนมาถึงวันนี้อันนี้อันนี้ที่คุณเห็นในปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันคือ โอเคแล้วนะฮะแต่อย่างน้อยผมคิดว่าผมตื่นมาทุกเช้าแล้วผมก็มั่นใจในสิ่งที่ทำจริงๆผู้คนเขาบอกว่าไอ้ความเซลล์ความมั่นใจของวูดดี้มันมาจากไหนมันมาจากภายในนะคือคือเราปรับความคิดข้างในก่อนว่าเฮ้ยเราเราก็โอเคนะเราเป็นคนเราหายใจได้เรามีสังคมนะเราก็ต้องมีความสุขสินะฮะแล้วมันก็ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆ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 นะฮะจนกระทั่งวันนี้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับที่เรา จะมานะฮะลืมตากันนะฮะลืมตาแล้วก็มองหน้าตัวเองแล้วก็บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนชีวิตของเราให้เรารู้สึกดีขึ้นเราจะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตไปด้วยความกังวลหรือว่าเครียดนะครับอ่ะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างหรือว่ากังวลใจว่า รูปร่างมันไม่มั่นคงเลยนะฮะแต่งตัวอะไรก็ดูไม่ดีนะครับเราจะได้มีโอกาสพบกับสุดยอดนะฮะกลเม็ดในการแก้ไขนะข้อด้อยข้อบกพร่องของตัวเองนะครับแบบเซโนศัลยกรรมเลยไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมเลยนะครับจากสุดยอดผู้เชี่ยวชาญนะด้านการปรับลุค คนไทยคนแรกครับที่ได้รับการการันตีฮะจากสถาบัน Star Coaching นะฮะที่สำคัญพร้อมลุ้นรับคอร์สนะครับในการเปลี่ยนตัวเองเลยครับมูลค่าถึง สามหมื่น บาทด้วยกันในเช้าวันนี้อย่าไปไหนนะครับอยู่กับเราทาง Modern ไนน์ ที วี ครับ